สวัสดีครับพวกเรา IXNITE Checkpoint ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่นี่ครับผมสยามเป็นต้องบอกว่าเป็นจุดที่ศูนย์รวมเด็กวัยรุ่นอ่ะนี่รุ่นผมเลยอ่ะแต่อาจารย์เองไม่ได้แล้วนะ
สวัสดีครับเย้ Check Point อ่า อ่า ได้ใช่แล้ว นะ ไม่ไม่ใช่
เฮ้ยเลยแล้วเลยเลยแล้ว
ผมยังวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่แหม
ก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่รวมเด็ก เรียกว่าเด็กยังไงเด็กกรุงเทพอ่ะต้องรู้จักอะครับสยามเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใจกลางสยามเลยด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมา
ใช่ ต้องรู้จัก ใช่แล้ว
Check Point กันที่ร้านร้านอะไรเอ่ยร้าน
อ่าเลย
เดี๋ยวขึ้นไปดูดีกว่านะตอนนี้เห็นไปแวบเอาร้านตำแซ่บๆเหรอร้านส้มตำนั่นเอง
อ่า เราจะมา Check Point กันที่ร้านส้มตำ
ไม่ใช่แล้วฮะวันนี้เรามา
อุ้ยไม่ใช่ใช่ไหม
Check Point กันที่ร้าน Gameshop นะครับซึ่งร้าน
อ่า
Gameshop เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในร้านที่ค่อนข้างดัง เป็นชื่อดังในในกรุงเทพของเรานะฮะ
ใช่ครับผมใช่
ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าในร้านเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ
อ่า
เดี๋ยวตามขึ้นไปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เจ้าของร้านเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรติได้รับเกียรติมากๆ จากพี่คิดนะครับ เจ้าของร้าน Gameshop สาขาสยามนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวให้พี่คิดแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งหน่อยนะครับ
ครับผมอ่าชื่อจริงก็นายเกรียงศักดิ์ชมาดลนะเอาแบบทางการนิดนึงก็ชื่อเล่นชื่อคิดนะครับเป็นเจ้าของร้าน Gameshop สาขาสยามครับ
คือต้องถามก่อนว่าร้าน Gameshop สาขาสยามเนี่ยเปิดมาแล้วกี่ปีอะครับ
อ่าถ้าเป็นตัวของร้าน Gameshop สาขาสยามเนี่ยครับเปิดที่เกตเวย์เนี่ยมาประมาณห้าปีเกือบหกปีนะครับแล้วก็
ยาวมาก
ใช่ครับก็เพิ่งหมดสัญญาไปนะครับเขาเปลี่ยนแปลงคอนเซ็ปต์ตึกเราก็กะว่านึกว่าจะไม่ต้องย้ายแต่สุดท้ายปรากฏว่าต้องย้ายจริงๆแต่ประจวบเหมาะเจาะช่วงนั้นคือหลังที่ทำเกมมาประมาณห้าปีอะครับก็เลยมามองธุรกิจตัวอื่นดูก็มามองธุรกิจอาหาร
ครับ อ๋อ
ปรากฏว่าเนี่ยก็มาเปิดร้านอาหารแล้วอยู่ในช่วงที่กำลังต้องย้ายออกพอดีก็เลยเอามารวมกัน
เรียกได้ว่าก็เลยกลายเป็นร้านเกมและร้าน
ที่เป็นร้านอาหารใช่ครับ
ที่เป็นร้านเป็นคาเฟ่
แต่จริงๆก็อยากจะให้มันมีที่นั่งแหละเพราะจริงๆแล้วคอนเซปต์ของร้านเก่าเราก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีให้เพื่อนๆมานั่งเล่นเกมอะไรได้ครับ
เรียกได้ว่าเหมือนกับไม่ใช่แค่มาซื้อเกม แต่ว่าเราสามารถมานั่งคุยนั่งเล่นอะไรก็ได้ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนฝันเป็นจริงไหมพี่ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ก็ก็โอเคนะเพราะจริงๆแล้วมันก็เรียกว่าไงตัวเราเองก็ชอบเล่นเกมแล้วก็ชอบอาหารด้วย
ครับ
ก็พอมันมารวมกันมันอาจจะโอเคเรื่องอาหารเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่แรกที่จะมารวมแต่ตอนนี้คือพอมารวมก็รู้สึกดีนะพอลูกค้าตอนแรกก็จะงงๆนิดนึงแหละเพราะว่า
อืม
มันแปลกไงอิเล็กทรอนิกส์กับอาหารที่มาอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราไม่ได้เชิงทำเป็นคาเฟ่แต่แรกแต่ตอนหลังพอมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยลูกค้าก็เริ่มรับได้ลูกค้าที่มาซื้อเกมก็มาทานอาหารลูกค้าที่มาทานอาหารก็มาซื้อ
ครับ ครับ ก็ต้องกินด้วย นี่มันเป็น combo set เลยนะครับ
เกม
คือจริงๆ ต้องบอกว่าต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นอย่างอเมริกาเขาก็จะมีพวกร้านที่เป็นกึ่งคาเฟ่ที่แบบคุณนั่งกินนั่งนั่งเล่นไปด้วยได้ได้อย่างงี้
อ่าใช่ครับ
ซึ่งก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ในไทยแลนด์ของเรา
อันนี้พวกเราอยากจะทราบอีกจุดเริ่มต้นครับที่มาทำธุรกิจขายเกมครับพี่มีที่มามีที่มาที่ไปยังไงพี่
เอ่อจริงๆต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนผมว่าเป็นคนชอบเล่นเกมใช่ไหมครับก็เรียนจบมาก็ไปทำงานก็รู้สึกเบื่อกับงานเพราะว่าพูดตรงไปทำเสร็จเนี่ยไม่มีเวลาเล่นเกม
ครับ
แล้วก็ไปทำแล้วปรากฏว่าเคยมานั่งเล่นเกมแล้วหลับคาจอย ก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะการไปทำงานบริษัท
อืม
เราก็อยากจะทำอะไรที่เหมือนกับว่าเล่นด้วยได้แล้วก็หาเงินได้ด้วย
ใช่
ก็เลยมาเปิดร้านเกมก่อนเปิดเปิดร้านเล่นเกมอะครับ
ก็เป็นร้านเล่นเกม
ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีครับ ก็เปิดร้านเล่นเกมมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ ชื่อร้านอะไรครับผม
ชื่อร้าน Winning Zone ครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
อ๋อ อ๋อใช่ Winning Zone คือต้องบอก Winning Zone นี่ถือเป็นร้านเกมเก่าแก่นะผมใช้คำว่าเก่าแก่ของ
ครับ ใช่ใช่
อ๋อ
คือเด็กที่เนี่ยถ้าเอางี้ถ้าเล่น Winning เล่นฟีฟ่า
เอาเด็กสยามอะครับใช่ครับ
ต้องรู้จักร้านนี้อันนี้ผมมั่นใจจริงๆเด็กแถวนี้ต้องรู้จัก
จริงเหรอครับแต่ว่า อยู่แถวไหนพี่
อยู่ที่ลีโดครับโรงแรมลี
ดีโดเลย
อ๋อตรงนี้เลยตรง
โดชั้นสอง
ใช่นี่คุณไม่เคยไป
นี้เองแค่
ใช่อยู่ในสยามอยู่
เหรอ่ะเนี่ย โตมาได้ไงเนี่ยไม่รู้จัก
ใช่ครับก็
แย่
Winning Zone
จริงๆถ้าในหมู่เด็กก็จะรู้จัก
แย่แล้ว
Winning Zone ที่นี้อ่ะเดี๋ยวเราข้ามมาตรงที่ว่า
ใช่ไหม อืม
อ่าพอเปิด Winning Zone มานานลูกค้าเนี่ยครับพอเล่นเกมกับเราก็สนิทกับพี่ถูกไหมครับก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยพี่ซื้อเกมที่ไหนดี
ครับ
สมัยก่อนเราก็แนะนำไปสะพานเหล็ก
อ๋อ
แต่ว่าเราก็มีเพื่อนใช่ไหมอยู่สะพานเหล็ก
ตอนนั้นมันเป็นแหล่งที่เดียวได้ไหมครับ
ใช่มันก็เป็นที่เดียวเราก็เออไปสะพานเหล็กดีไปร้านนี้ร้านเพื่อนพี่ไว้ใจได้อะไรเงี้ยอ่าร้าน Gameshop ที่อยู่สะพานเหล็กอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าลูกค้าไปลูกค้าก็เหมือนกับ
ครับ
คือก็ก็เหมือนรู้จักพี่แต่ไม่รู้จักเจ้าของร้านโดยตรงเข้าไปพูดก็อาจจะแบบได้ข้อมูลที่ไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเจน
อืมคนละคนกัน ครับ
พอมาคุยกับพี่เนี่ยเหมือนนั่งคุยกันที่ร้านเนี้ยปรากฏว่าพี่ให้ข้อมูลได้เยอะเขาสุดท้ายเขาก็เลยมาฝากพี่ซื้อพี่ก็เลยมา thinking ที่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าลูกค้าจะมาฝากเราซื้ออย่างเงี้ยเราทำไมเราไม่เปิดขายในสยาม
อ๋
อ๋
เองเลยดีกว่า
อนี่จุดชนวนให้
อ
ใช่เลยจุด
เลย
ที่นี่
ชนวน
เด็กคนนั้นนี่ต้องขอบคุณจนถึงทุกวันนี้
นี่มัน ขอบคุณนะ
ใช่ใช่
เลย
นี่คือจุดแบบจุดเริ่มต้น
อ่
ใช่จุดเริ่มต้น
เลย
า
เลยก็เนี่ยพอเขามาเหมือนมาคุยเอ้ยพี่ผมฝากพี่ซื้อผมให้กำไรพี่ก็ได้แบบว่าดีกว่าผมเสียค่ารถไปแล้วผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม
สุดท้ายพี่ก็โทรสั่งโทรสั่งกลายเป็นว่าเออพอดีเห็นเกตเวย์คอนเซ็ปต์ตึกมันขึ้นแล้วก็เห็นเป็นตึกไอทีพอดีก็เลยไปดีลกับอ่าที่เกตเวย์แล้วก็เพิ่งมาทราบว่าเกตเวย์ก็มีร้านเกมดังๆที่เข้ามาอยู่ด้วยก็ก็เลยได้มาเริ่มร้าน
อืม
Gameshop ที่อยู่เกตเวย์สาขาแรกที่อยู่สยาม
นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ
ใช่ครับ
Gameshop สาขาสยามเลย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่านี่คือฟังแล้ว
อืม
มันเป็นความฝันเด็กๆของเราเหมือนกันคือ
ใช่ไหมแบบอืม
คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนเล่นเกมหลายๆคนเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่คิดอยากจะทำก็คงไม่พ้นร้านเกม
ใช่ใช่ครับใช่
ถ้าไม่พ้นร้านเกมอาจจะเป็นแบบนักแข่งมืออาชีพอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ต้องบอกพี่คิดก็เป็นหนึ่งคนที่ทำความฝันได้เป็นจริง
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ครับใช่ครับ
แล้วก็สำเร็จมาจนเป็นร้านเจ็ดปีแล้วป่ะครับหกเจ็ดปีแล้วป่ะถ้ารวมทั้งหมด
ถ้าถ้าเกมช็อปเนี้ยหกปีแต่ถ้าร้านเล่นเกมเนี่ยสิบสิบกว่าปีได้แล้ว
โอ้โหเรียกว่าคลุกคลีกับวงการนี้มาแทบจะทั้งชีวิตได้แล้วใช่ไหมฮะแล้วพูดถึงว่าตัวพี่คิดเองเนี่ยอ่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้จักคำว่าเกมอ่ะมันมาจากอะไรอ่ะ
ก็อยู่ใน <laughs> ทั้งชีวิตใช่ครับ อืมถ้าย้อนไปเลยนะแบบสมัยก่อนตั้งแต่เด็กๆอ่ะก็เคยเล่นตั้งแต่อาตาลีเลยนะ
ครับ โอ้โห
คือแบบว่า
เก่ามาก
เกิดเกิดไม่ทัน
เก่า
เกิดไม่ทัน
คือเป็นรุ่นแรกเลยแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะก็คืออาตาลีมีกาลาก้ามีอะไรใช่ไหมครับก็พอดีมาได้เล่นตอนนั้นแล้วก็เหมือนกับว่ามาเจอญาติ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 ๆก็เริ่มเล่นพวกไอ้แฟมิคอมที่เป็นเซลดาก็เฮ้ยเซลดามันคืออะไรเออแต่ก็ดูแล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเซลดาแต่ก่อนพูดตรงๆว่ามันเป็น
อ่า ครับ อ่า จุดเริ่มต้น ครับ
action อาร์ พี จีซึ่งเราก็ไม่ค่อยเข้าใจมันคือ
ครับ แล้วกราฟิกก็แบบนะสมัยนั้น
อ่าอ่าคืออะไรเดินเดินฟันฟันเข้าถ้ำอะไรเงี้ยก็มาเจอเพื่อนอีกคนนึงไปบ้านเขาก็เห็นเขาเล่น
ครับ
Final
อืม
เฮ้ยมันคือเกมอะไร อาร์ พีจี
อ่า
Final ตอนรู้สึกที่ที่ไปเจอเป็น Final สามมั้งของของ เอฟ อาร์
ครับ
ก็เลยเริ่มจริงจังตอนนั้น พอเห็นเฮ้ยเกมอะไรมันสนุกดีอะเออมันมีเก็บเลเวลมีอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เหมือนกับรู้จักเกมจริงๆตอนนั้นอะที่แบบชัดๆเลยนะก็เลยพอหลังจากที่รู้จักก็เลยมาลองศึกษาดูว่าเกมแอคชั่นมันมีอะไรบ้างก็เริ่มไปไล่เป็นพวก Contra พวก
อืม
อ่ามาไคบูระพวกอะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวผมเองอะชอบเล่นเกมแอคชั่นมากกว่า อาร์ พี จี
แสดงว่าเครื่องที่ผูกพันตอนเด็กๆน่าจะเป็น
จนมาถึง
Famicom ถูกไหม
ใช่ครับ Famicom เล่นเล่นเยอะมากครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นถามคำถามหนึ่งเลยว่าตัวพี่คิดเป็น fanboy ค่ายอะไรหรือเปล่า
เอ่อจริงๆจริง
อุ้ยได้ไปถามเจาะจง
ไม่ไม่จริงๆถ้าบอกเลยว่าจริงๆเราไม่ได้ดูที่ค่ายเราตัวพี่เองอาจจะดูที่เกมมากกว่า
อืม อ่า
ถ้าเกมไหนที่มันตอบโจทย์หมายว่าเป็นแอคชั่นมากๆเนี่ยจะชอบมากเพราะเป็นคนชอบเล่นเกมแอคชั่นอะไรที่มันแบบลุยๆมันๆฟันๆยิงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดถ้าเป็นแอคชั่นนะใช่ครับก็จะจะชอบเล่นเพราะว่ามันท้าทาย
ไปเลย
ขาลุยนี่เองครับแม่เนี่ย
ใช่
แต่เป็นขาลุยที่เกิดจาก Final Fantasy นะเออ
อ่า ผมอยากทราบอีกคำถามหนึ่งพี่ก็คือ
ครับ
หนึ่งเกมในดวงใจอ่ะแบบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพี่ที่พี่เล่นมาชอบเกมอะไรบ้างที่แบบโดนแบบ
ชอบที่สุด
ที่แบบโดนใจพี่มากที่สุดอ่ะแต่ที่เล่นมาอ่า
อ่า
จริงๆอ่ะถ้าจริงๆชอบ Monster Hunter นะ
Hunter Hunter
ครับ
เพราะว่าจริงๆคือแบบที่ชอบมากๆเนี่ยต้องบอกว่าหลงใหลใน
นี่ไง
character ของมังกร
ของมังกร
ครับ คือชอบดีไซน์เลย
ใช่ชอบดีไซน์ชอบดีไซน์แล้วมันก็เป็นเกมค่อนข้างเป็นเกมแอคชั่นที่จะต้องสู้กับอะไรยากๆเสน่ห์ของมันคือตัวละครนี่แหละฮะ
ดีไซน์ ตัวละคร
ตัวละครของของเกมซึ่งทุกๆภาคเนี่ยเขาจะมีมังกรใหม่มาเรื่อยๆซึ่งเราก็เหมือนกับต้องติดตามอะว่าไอ้มังกรตัวนี้จะมีท่าอะไรสู้ยากขนาดไหนหรือมีเทคนิคการสู้ยังไงแล้วก็เวลาที่สู้เขาเสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถเอาพวกชิ้นส่วน
แร่ใช่ไหม
อ่าแร่แร่
อ่าแร่แร่ชิ้นส่วนในร่างกายเนี่ยมาทำชุด ซึ่งมันก็ทำให้เราอยากรู้ว่าชุดนี้มันมี skill อะไรมันมีความเท่ยังไงอะฮะมันก็เลยแบบคือจริงๆอย่างที่บอกชอบเรื่องดีไซน์มังกรแล้วก็ดีไซน์ของชุดมันก็เลยทำให้ให้เราชอบเกมนี้มากแล้วก็ความยาก
ความยากนะความยาก
ต้องบอกเลยว่ามันยากมากเกมนี้ใช่
มากแล้วแบบ
ใช่ครับมันใช้เทคนิคส่วนตัวเยอะ
แล้วเวลาเล่น ใช่แล้วเวลาเล่นที่เล่นกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยแบบว่ามันแบบออนไลน์ออฟกันเนี้ยพี่แบบมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเล่นตอนนั้น
ก็จริงๆมันก็สนุกนะแบบดีอะตรงที่ว่ายิ่งยิ่งยิ่งเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งเร็วอะครับยิ่งถ้าได้ทีมดีๆเนี่ยมันก็ทำให้เราจบ
สนุกเล่น เล่นกับเพื่อน
quest ได้เร็วมาก
อืม
เดี๋ยวอย่างเดียว Nintendo มันแชทไม่ได้เวลาที่ออนไลน์
ใช่ไหมฮะคุยกัน
เรา
ใช่ไหมครับ
ลำบากต้องมา
ก็ต้องใช้สื่ออื่นแทน
ใช่ป่ะอืม
นั่งข้างกัน
ใช่มันก็แต่ว่าจริงๆการมานั่งข้างกันอย่างเงี้ยที่อย่างที่บอกร้านเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยก็จริงๆอ่ะถ้ามีเพื่อนอยากมาเล่นก็ก็เชิญนะ
อ่า นี่ครับอ่า
อ่า
เชิญนะ
ซึ่ง
ขามอน
มาได้
จริงๆต้องบอกว่าจุดเด่นอีกหนึ่งจุดเด่นของร้าน
ขามอนฮัน อ่า
Gameshop เขาที่ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มาคลุกคลีคือการมานั่งเล่นมอนฮันกันที่
อ่าใช่ครับ
อ่า
นี่
ใช่ครับ
คือที่นี่เรียกได้ว่าเหมือนอีกหนึ่งส่วนรวมของคนเล่นมอนฮันเลยพอ
ใช่
ครับจริงๆตั้งแต่ร้านเก่าแล้วแล้วก็ร้านใหม่เนี่ยที่กำลังจะมาวันที่ยี่สิบแปดเนี่
สมควรถูกไหมฮะ ใช่ใช่
อ่า
มุมเหมาะกว่าเดิมนะครับ
ยก็ ก็
อ่า
ก็ก็เรียนเชิญครับ
อ่า
อ่
เพราะว่ามีปลั๊
ขา
า
ขาขามอนฮันนะครับถ้าใครอยากมาคอร์สภาคที่นี่นะครับมาได้เลยครับพี่ชิดพี่
กมีอะไรให้ มาได้เลยครับอย่างน้อยๆเนี่ยคือมีพี่เล่นอยู่แล้วแล้วก็
อ่า
อ่า
มีแฟนพี่ก็เล่นแล้วก็มีน้องๆที่อยู่ในร้านเล่นคืออย่างน้อยมีสาม
ครับ
คือเอาง่ายๆคือ
คน คุณมาอีกคนนึงก็ครบตี้สี่คนแน่นอน
เรียกได้ว่าทุกคนแน่นอนแล้วไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยสี่คนมันเต็มแล้วหรืออะไรมาเถอะครับเดี๋ยวมีมาเติมกันเรื่อยๆจัดตี้กันตรงนี้เป็นประจำจริงๆอันนี้
ใช่ครับ แล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องไม่รู้ skill ไม่รู้อะไรเงี้ยมาคุยกันได้
ครับ ช่วยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ช่วยกันอยู่แล้วแต่
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับเอาความชอบมาเป็นจุด เด่น
ใช่ครับ
ไปเลย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเยี่ยมเยี่ยมมากๆจริงๆนะแล้วพูดถึงเมื่อกี้ผมได้ยินว่าพี่บอกว่าพี่ชอบมอนฮัน
เยี่ยมเยี่ยมมาก
ครับ
แต่เหมือนพี่มีอีกอะไรอยู่หรือเปล่าครับที่รู้สึกว่าชอบ
อ๋อ จริงๆก็อย่างที่บอกว่าจริงๆอย่างที่บอกเป็นคนชอบแอคชั่นเยอะๆถ้าให้ย้อนกลับไปจริงๆเกมที่เป็นตัวตนของตัวเองจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
มันอาจจะไม่ใช่มอนฮันจริงๆเกมที่เป็นตัวตนของพี่จริงๆที่ชอบมาไคบุระ
มันคืออะไรครับ
ๆโอ้
อ๋อ
ตัวมาไคบุระย้อนกลับไปเลยนะ
มีคาเมล่านี่แน่นอนจริง
ปลาหอกปลาหอก
ใช่ครับปลาหอกถาม
ไอ้ที่ยากๆใช่ไหมพี่
เออถามว่าทำไมถึงชอบเพราะมันยากนี่แหละ
ๆอืม
เนื่องจากพอเราเล่นเกมแอคชั่นมาเยอะๆอะเราจะมองย้อนกลับไปว่าเกมที่เป็นต้นแบบอะที่มันยากที่สุดอะผมยกให้มาไคบุระนะมันยากมาก
ครับ อืม เออจริง
โดนสองทีตาย
ใช่ใช่
ซึ่งมันต้อง perfect อะคนที่เล่นต้องรู้ step ทุกอย่าง
ครับ
ซึ่งพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็มาออกเกมที่คล้ายกันก็จะมี Dark Souls
อ่าถูกต้องคล้ายๆมาเป็นแนวๆกันเลย
Dark Souls ใช่คล้ายๆเพราะว่ามันก็โดนสองทีตายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันบอสเบิร์ดต้องมีเทคนิคมาไคบุระก็เหมือนกันจริงๆเลยบอกถ้าหลงไหลจริงๆไปหลงไหลเกมพวกเนี้ยเพราะว่ามันมีความยาก
ครับ ครับ อ
ยากมากกืว่าแล้วก็ต้องลุยด้วยคนเดียว
ม
อย่างมอนฮันเนี่ยพูดตรงว่าถ้าครบทีมบางทีมันก็ง่ายไปก็ง่ายไปเหมือนกัน
ก็ง่ายใช่ แต่มาโคโบรานี่ยังไงก็ยังยาก
ก็ยังยาก
แล้วยิ่งจริงๆถ้าเราย้อนไปสมัยก่อนอ่ะเรานึกสภาพแบบคือกราฟิกและการควบคุมมันไม่ใช่เหมือนสมัยเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
ผมพูดตรงสมัยเนี้ยเกมยากให้ตายยังไงอ่ะมันก็มีการควบคุมที่ลื่นไหลแต่สมัยก่อนมันยากจริง
ใช่ครับ แล้วคือตายแล้วตายเลยไม่มี checkpoint ด้วยครับอย่างสมัยนี้เราสามารถ
ถูกต้อง
save ได้โหลดใหม่ได้ครับ
อืมแสดงว่าเกมในดวงใจจริงๆคือไมบูรานั่นเอง
ใช่ครับ
อ่ะอีกคำถามหนึ่งเนี่ยแบบสุดๆเลยครับแบบ
ครับ
the best the ของ the best เลยครับแบบว่าจุดเด่นจุดขายของร้าน Gameshop สยามเนี่ยของร้านพี่คิดเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ถ้าเอาแบบ เด่นสุดๆเลยใช่ไหม
ครับแบบไม่เหมือนใครแหละ
ก็ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง บริการพูดตรงๆว่าอย่างที่บอกพี่เป็นคนเล่นเกมแล้วก็เป็นเกมเมอร์ในเมื่อเท่าที่เรารักเนี่ยเวลาลูกค้าตอบคำถามเนี่ยพี่เชื่อว่าให้ร้านอะตอบได้เกือบทุกคำถามนะครับแม้กระทั่งน้องๆที่เป็นพนักงานในร้านก็ต้องรู้เรื่องเกมพี่จะไม่รับคนที่ไม่รู้เรื่อง
อืม
อืมนี่เกิดแบบสมมติเดี๋ยวจบเลยผมผมเดินไปถามเลยได้ไหมได้ใช่ไหม
เกมมาก่อน โอ้ยและรับรองครับรับรอง
รับรองได้
ถามเลยครับแบบ
ว่าได้
ครับครับเบอร์โทรเบอร์โทรอะไร
เบอร์เบอร์โทรเบอร์อะไรครับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
น้องน้องมาได้ครับไม่ใช่ครับ
เยอะนะครับเนี่ยตลอดไม่เคยพลาด
ก็จะเป็น จะเป็นเรื่องเกมซะส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกว่าพูดตรงๆว่าอย่างที่จุดเด่นอีกอย่างนึงคือเราเป็นเกมเมอร์จริงๆ
อืม
นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าคุณมาซื้อกับเราคุณก็มาถามเราหลังการการขายได้เกมนั้นเกมนี้เล่นยังไงยิ่งถ้าอย่างเกมแอคชั่นอย่างเงี้ยเล่นผ่านบอลไม่ได้นู่นนี่นั่นเราก็มีเราก็มาคุยกันได้ถ้าบางเกมยกตัวอย่างเช่นเกมขับรถเงี้ยผมไม่ได้เล่นแต่ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยอยู่ในวงการเกมมานานเหมือนกัน
อืม
ผมสามารถจะหาข้อมูลจากคนที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศในการเล่นเกมนั้นๆมาให้คุณได้ซึ่งผมเชื่อว่าบางร้านอาจจะไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ครับแต่อย่างคุณ
สุดยอดเลยครับ
อืม
อยากมีอยากอยากรู้ตรงไหนคุณถามมาเรายินดีที่จะหาคำตอบให้คุณโดยที่คุณไม่ใช่แบบจะเรียกว่าบางร้านก็ถาม Google สิครับ
อ่าอะไรอย่างงี้
ซึ่งซึ่งจริงๆมันมันไม่ใช่ครับเพราะบางหาบางอย่างมันต้องเรียกว่าต้องประสบด้วยตัวเองบางทีถามใน
อ่า
Google ก็ไม่มีนะ
ครับ
อย่างเรื่องเพส่งเพสี่อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเคสหนึ่งมันเอาไปต่อทีวีอะครับซื้อต่อจากที่ร้านเนี่ยครับลองเสร็จสรรพทุกอย่าง perfect ทุกอย่างกลับไปต่อที่บ้าน
อืม
ปรากฏว่าเครื่องดับ
อ้าว
เปิดแล้วก็เครื่องดับ
เสียสิครับ
เสียครับ
อ้าวเสียจริง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ๆ <laughs> โอเค
ไม่ใช่
ไม่เสียครับ
ตกใจหมด
ก็เรียกว่ายังไงดีถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะถ้าเป็นคุณคุณจะตอบยังไง
ก็ยกมาที่ร้าน อะไรอย่างงี้
อ่าเห็นไหมครับต ก็ส่วนมากร้านค้าก็จะตอบอย่างนี้แต่ที่ร้านไม่ใช่ครับ
อ่า อ่า
ที่ร้านบอกว่าหนึ่งก็คือให้เช็คที่รางปลั๊กก่อน
อ่า
เพราะจริงๆแล้วบางทีการที่คุณต่อที่รางปลั๊กเนี่ยไฟไม่พอบางคนรางปลั๊กเก่ามากนะไม่ได้ว่าจะไม่ดีนะแต่หมายว่ามันอาจจะไม่ได้รองรับเสียบเยอะบ้างบางทีไฟไม่พอสุดท้ายมันดับ
ครับครับ เสียบเยอะบ้างอะไรอย่างนี้ อ๋อ
ลองดูที่รางปลั๊กขั้นแรกอันดับหนึ่งอันดับสองบางทีครับทีวีที่คุณเสียบไว้ครับมันไม่ detect กับเครื่องเกมเพราะว่าคุณไม่เคยปิดมันเลยแค่คุณถอดปลั๊กทั้งหมดแล้วคุณลองเสียบใหม่
อืม เหมือน reset ง่ายๆอ่า
มัน reset ง่ายๆภาพก็มาเห็นไหมเบื้องต้นเนี่ยร้านอย่างเราเรามีความรู้เราตอบลูกค้าได้ลูกค้าไม่ต้องนั่งรถมาถึงร้านเราเราก็
อ๋อ อ่าอ่าแล้วสุดท้ายแก้กันง่ายๆครับ
เออแก้กันง่ายๆแค่นี้ มันมาเสียบที่ร้านบางเคสอย่างเงี้ยมาที่ร้านมาที่ร้านผมก่อนสุดท้ายมาเสร็จปุ๊บก็เสียบติดกลับไปบ้านปรากฏว่าไม่ติดอีก
ไม่ติดเหมือนเดิม
ทำยังไงครับเห็นไหมถึงบอกความรู้รอบตัวมันต้องมีมันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่แบบจะเรียกว่าต้องมีประสบการณ์อ่ะบอกถ้าเราอยู่มานานเราแก้ไขเราถึงบอกว่าเรามั่นใจตรงจุดนี้ซึ่งลูกค้าทุกคนเออพอพอได้รับการแก้ไขไปแล้วมันหายจริงเขา
อืม ครับ
happy นะเขาบอกเออโทรไปถามที่ไหนก็ไม่มี
อืม
search Google ก็ไม่เจอเออไปเจอร้านอื่นก็เอามาที่ร้านแต่เออเจอพี่คิดได้ตอบได้เฮ้ยมันแปลกอะไรเงี้ยแต่จริงมันก็ไม่ใช่แปลกหรอกก็คือเราพยายามเก็บประสบการณ์ปัญหาต่างๆเพื่อมาแก้ไขให้ลูกค้า
อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของร้านเรา
โอเคเรามาพูดถึงธุรกิจกันสักนิดหนึ่งนะฮะขออนุญาตละลาบละล้วงนิดนึง
อ่า ได้ครับได้
คือผมเชื่อว่าการทำธุรกิจมันต้องมีปัญหาเข้ามาบ้างอยู่แล้วทีนี้อยากจะสอบถามเผื่อเป็นตัวอย่างให้กับเผื่อมีเกมเมอร์นะอย่างเรา
ครับผม
อ่าได้ใช่
เราวันหนึ่งผมอาจจะมีร้านเกมผมก็ได้นะ
ใช่ผมด้วยผมด้วย
เผื่อสมมติวันหนึ่งถ้าเราทำธุรกิจเกมเนี่ยแล้วเราเกิดจะเจอปัญหาอะไรเงี้ยอย่างตัวพี่เองตอนเนี้ยที่เปิดร้านมาผมเชื่อว่าเจ็ดปีต้องมีบ้าง
ครับ
เคยประสบปัญหาอะไรที่รู้สึกว่าแบบ เหนื่อยอ่ะยากอ่ะแต่ก็ผ่านมันมาได้
เอาเป็นแบบสองเคสแล้วกันหมายว่า
ครับผม
ก็ถ้าเคสแรกก็น่าจะเป็นเรื่องอ่าเรื่องลูกค้า
ครับ
ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกแหละความเข้าใจของลูกค้ากับกับเจ้าของร้านเนี่ยมันจะต้องเคลียร์ในการซื้อของบางอย่าง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วบางทีเนี่ยเรียกว่าไงดีเอ่อเราไม่ได้มีเจตนาบางทีของอาจจะมีหลุด คิว ซี บ้างบางทีลูกค้าซื้อไป
อ่า ครับ
ลูกค้าไม่ happy ถ้าลูกค้ามาติดต่อกับเราโดยตรงเนี่ยไม่มีปัญหาเราเราพร้อมที่จะดูแลเราเพราะพูดตรงๆว่าพี่อ่ะเป็นเกมเมอร์เป็นคนเล่นเกมพี่ของเสียแล้วได้ไปเนี่ยพี่ก็รู้สึกเหมือนพี่ซื้อนี่แหละเพราะพี่ก็เป็นเกมเมอร์เหมือนกัน
เคลียร์ได้เลย ครับ อืม ครับ
พี่มีความรับผิดชอบแน่นอนแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือบางท่านไม่ไม่มาคุยกลายเป็นไปโพสต์ถามในเน็ตก่อน
อืม อ๋อเป็นอาจจะเป็นรูปแบบอารมณ์
อันนี้คือปัญหา ใช่ใช่ว่า
บางทีอารมณ์ร้อนอะไรอย่างนี้
ว่าซื้อจากที่นี่ทำไมเป็นอย่างนี้ไหนบอกว่าดีอะไรอย่างนี้ไงฮะซึ่งซึ่ง
อ๋อ
เราบางทีเราไม่ได้ไปเห็นต้องบอกเลยว่าถ้าเราเห็นเนี่ยเรารีบไปตอบอยู่แล้วแต่บางทีเราไม่เห็นจนสุดท้ายกว่าเราจะเห็นเนี่ยเรื่องมันก็บาน
อืม บานปลาย
มาคือ
ปลายจนแบบกลายเป็น
ครับ
ดราม่าเลย
เป็นเป็นดราม่าซึ่งจริงๆพี่ก็พยายามเป็นคนที่ตรงๆนะเวลามีดราม่าอะไรพวกนี้ก็จะพยายามโทรไปคุยกับเจ้าของที่ที่เป็นเจ้าของปัญหาแต่อย่างที่บอกแล้วพอมันเจออย่างเงี้ยบางทีมันก็จะมีแบบคนที่อาจจะรู้สึกไม่ดีกับเราเข้ามาผสมลงอีกมันก็ต้องค่อยๆเคลียร์แต่ถามว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆแล้วยังไงเราก็ยินดีที่จะอ่าเคลียร์ปัญหาให้ทุกๆคนอยู่แล้วอันนี้คือเป็นปัญหาที่รู้สึกว่าบางทีเราอาจจะเข้าไม่ถึงบ้างในบางครั้งเพราะเราไม่ไม่ได้ตอบด้วยตัวเองบางทีเขาไปถามในเน็ตนะครับอย่างที่สองก็คือปัญหาเกี่ยวกับ
ครับ อืม ครับ แก้ปัญหาให้อยู่แล้ว ครับ
วงการนี้แล้วกันเรียกว่างี้
อืม
อ่าครับ
วงการนี้จริงๆก็ปัญหาเรื่องราคาแหละ
พอจะทราบมาอยู่บ้าง
ถามว่าขาดกันเองไหมต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆอย่างที่บอกแหละว่าพี่ทำมาก็สักพักหนึ่งแล้วคนที่มองในในรอบนอกก็อาจจะดูว่าเอ้ยมันมันง่ายนะลูกค้ามาเดินมาซื้อซื้อซื้อ
อ๋อดูเหมือนง่าย
ก็เหมือนก็เหมือนที่คุณคุณอยากทำ
อ่า
ครับทุกคนอยากทำ
กันนั่นแหละมันเหมือนง่ายใช่แต่ปัญหาคือพอทำแล้วอ่ะหาลูกค้าไม่ได้จริงๆ
อ่า อืม
อืม
ต้องบอกว่าการจะขายเนี่ยไม่ใช่แค่แบบขายแล้วคนก็จะซื้อบางทีซื้อเนี่ยซื้อเพราะว่าความมั่นใจ
อืม
ซื้อเพราะว่าเอ้ยคุยแล้วรู้เรื่องใช่ไหมครับบางทีแค่ถ้าอยากจะขายเฉยปรากฏว่าขายแล้วขายไม่ได้ทำยังไงถ้าน้องๆที่ซื้อไปขายอยากเป็นพ่อค้าขายไม่ได้เสร็จก็ต้องตัดราคาเพื่อให้ได้ทุนคืนแต่ปัญหาที่เกิดคือพอเดี๋ยวนี้ต้องบอกอย่างว่าสื่ออินเทอร์เน็ตมันเร็วเวลาที่คุณไปโพสต์โพสต์ว่าเออผมขายเท่านั้นเท่านี้กลายว่าราคามันโดน
ครับ อืม
drop ลงมาเยอะมากบางทีเนี่ยพูดตรงๆขายแทบจะเท่าทุนร้านค้าเนี่ยเหนื่อยตรงที่ต้องมานั่งตอบลูกค้าว่าว่าทำไม
อื ม ทำไมทำไมอันนั้นถูกกว่าล่ะครับพี่
ทำไมทำไมร้านนั้นถูกกว่าทำไมร้านนี้แพงกว่าอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกเลยว่าอย่างร้านพวกเราเนี่ยคือต้องบอกเลยว่ายิ่งอยู่ในสยามเนี่ยเรามีต้นทุนแต่ถามว่าเราก็ไม่ได้บวกจนแบบจนจนต้องโอเวอร์ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนี่ยผมซื้อเกมเนี่ยผมยังโดนบวกมากกว่าปัจจุบันเยอะ
อ่าผมพอเข้าใจเลย อ่า โอเวอร์ใช่ไหมครับ แพงกว่านะพี่
ใช่
เพราะว่าทุกวันนี้มันเช็คได้คุณก็เช็คจากราคาเมืองนอกคุณก็สั่งจากเมืองนอกได้เองถ้าผมขายแพงเนี่ยมันก็เป็นไปได้อยู่ที่ลูกค้าจะซื้อ
ใช่ไหม ครับ ครับ
เราก็เอาให้พออยู่ได้แต่อย่างที่บอกอุปสรรคก็คือจะเป็นเรื่องราคาแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ทั้งหมดถ้าถ้าเรามีจุดขายของเราอย่างเช่นอย่างที่บอกอย่างของเราก็คือเรื่องบริการ
อืม อืม
แล้วยิ่งตอนนี้เรามาเป็น พี เอ ดี ด้วยนะก็แบบก็ยิ่งสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้มากขึ้น
อื
นะครับ
มโอ้เราก็ฟังได้รับฟังเรื่องราวดีๆมาเยอะ
อ่า เรื่องราวเยอะถูกต้องครับ
นี่จากเจ้าของร้านใหญ่ในไทยนะทำเล่น
ใช่ ใหญ่เลย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อันดับอันดับต้นอันดับต้นๆเลยครับใช่ครับจริงๆครับ
อันดับต้นๆนะเราบอกอันดับต้นๆแล้วกันถ้าอย่างนั้นผมถามนิดนึงว่าตลอดประสบการณ์ที่พี่คิดเองคลุกคลีกับเกมกับวงการเกมกับทุกๆอย่างมาเนี่ยเกมเนี่ยให้อะไรกับตัวพี่บ้างครับ
จริงๆถ้าถามมามันก็มันไม่ใช่แค่พี่หรอกทุกๆคนอ่ะพี่เชื่อว่าเกมเนี่ยมันเรียกว่าไงมันให้ความสุขมันให้จินตนาการ
อ่า
อ่า
มันให้ความบันเทิงทุกๆอย่าง
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเกมอ่ะมันต้องใช้ให้ถูกวิธีถ้าสมมุติเราแบ่งเวลาในการเล่นเกมไม่ถูกหรือว่าใช้ประโยชน์กับมันให้ดีมันก็ทำอย่างอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างอย่างพี่เนี่ยก็ทำเป็นธุรกิจได้ถูกไหมครับ
อ่า
หรืออย่างบางท่านเนี่ยอ่าเขียนนิยาย
อืม
อ่าทำหนังอาจจะได้มุมมองดีๆจากการประสบการณ์ของการเล่นเกมเพราะเกมเนี่ยมันมีความเป็นแฟนตาซีสูงมันเกินเกินเรียกว่าเกินจินตนาการ
ครับ
ครับ
ในในบางสิ่งที่จะทำได้ถ้าแบบส่วนมากก็จะมีแบบนิดนึงตรงที่ว่าบางทีที่อ่าเรียกว่าเรื่องข่าวสารที่ไม่ดีเพราะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเชิงเชิงลบ
ว่าอย่างที่บอกอ่าที่เราใช้ใช้มันไม่ถูกต้อง
เด็กฆ่าคนตายจี้คนอะไรก็
เด็กอ่าสื่อ ที่สื่อ
ซึ่ง
ว่าไป
เราออก
จริงๆเป็น
สื่อบ้านเราออกไปเป็นทางแง่ลบใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่จริงๆคือผมบอกว่าก็เราจะพูดแต่ในทางที่ดีมันก็เหมือนกับว่าคนก็จะมองว่าเอ๊ะ
อวยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
จะเรียกว่าอวยหรือเปล่า
เหรียญมีสองด้าน
ใช่มันก็มีสองด้านทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะให้เด็กเล่นถ้าเป็นผู้ปกครองก็ควรจะดูแลนิดนึงแต่มั่นใจนิดนึงว่าถ้าสมมติมาซื้อกับผม
อ่า
อ่า
ถ้าเด็กติดเกมมาก
ครับผม
ไม่ยอมเรียน
ครับ
เอากลับมาคืน
อ้าวคืนได้เหรอครับหมายถึงมาขายขายพี่รับซื้อเลย
คืนได้ มาขายคืนเลยรับซื้อคืนเลย
ผมเอาของไปคืนครับเนี่ยครับเอาไปคืนครับ
เฮ้ยอะไรคุณคืน
เพราะว่าเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้คือด้วยตัวพี่เองก็เล่นเกมมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กถูกไหมครับแต่พี่ก็ผ่านประสบการณ์มาด้วยตัวเองได้ทั้งที่ผู้ปกครองก็ไม่ได้ควบคุมอะไรมากแต่พี่รู้ว่าบางทีอ่ะการชั่งใจของของเด็กอาจจะยังไม่มีครับซึ่งซึ่งจริงๆบางทีเด็กอยากได้คุณพ่อคุณแม่ก็สัญญาเหมือนกับไอ้สอบได้เท่านั้นเท่านี้แล้วซื้อให้ซึ่งก็เป็นเป็นข้อดีแหละเพราะมีการติกาก็ทำให้เด็กมีความตั้งใจแต่สุดท้ายพอเด็กได้ไปแล้วใช้งานไม่ถูกต้องอย่างไม่มากขึ้นไปพี่บอกว่าบอกผู้ผู้ผู้ปกครองทุกคนเลยเอามาคืนครับเรารับซื้อคืนเพราะว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้ให้เด็กติดแต่เราให้เราให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หรือเป็นข้อตกลงที่ทำให้เด็กพัฒนาในการที่จะพัฒนาตัวเองให้เรียนเก่งขึ้น
ครับ อืม อ่าเดี๋ยวซื้อให้ ครับ อืม อืม อื
ครับผม
มเหมือนเป็นรางวัล
เป็นรางวัลใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าอย่างที่พี่คิดบอกไปนะครับผมเชื่อว่าทุกๆด้านมันก็มีสองด้านแหละมันมีทั้งด้านดีและไม่ดีมันอยู่ที่ว่าเราจะเสพอะไรมากกว่าเราจะเอาอะไรมาใช้มากกว่านะครับซึ่งถ้ามองในด้านดีนี่ไงฮะตัวอย่างอย่างพี่คิดนะก็หล่อหลอมขึ้นมาจากเกมจากหลายๆสิ่งนะครับ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับต้อง ต้องครับ นี่ตัวอย่างตัวอย่างใช่ครับ ใช่ ต้อง
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ดี
ดีมากๆครับผมสุดท้ายนี้ครับผมขอให้พี่คิดฝากสักนิดนึงอะไรนิดนึงสักอ่า
นะครับ ร้าน Gameshop สยาม
ก็
เต็มที่ได้เลยพี่
ยังไงก็ฝากร้าน Gameshop สาขาสยามนะครับตั้งอยู่สยามสแควร์ซอยหกนะครับ
ผม
อ่าจุดสังเกตง่ายๆก็จะอยู่หลังโรงแรมโนโวเทล
อืม
นะครับแล้วก็ตรงข้ามโรงเรียนสอนดนตรีสยามสแควร์นะครับอยู่ที่ชั้นสอง
ครับ
ครับผมครับก็
ถ้าจะติดต่อร้านพี่
อ่า ติดต่อร้านนะครับก็เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรพี่โดยตรงเลยครับอ่าศูนย์
อ๋อได้เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูเลย
อ่าครับผม
ครับผมเบอร์อะไรฮะพี่พูดได้เลย
ศูนย์แปดหนึ่งครับแล้วก็แปดหกเก้าสองเก้าแปดเก้าครับ
ครับ อันนี้เป็นเบอร์พี่คิดเองโทรมาถามได้เลย
ใช่ครับแล้วก็ ศูนย์สองครับ
อ่ามีเบอร์ร้านด้วย
หกห้าแปดสามเก้าสามเจ็ดครับ
ครับผม
แล้วอ่าแล้วเว็บไซต์หรือว่า
อ่าตอนนี้อ่าใช้
Facebook อะไรเงี้ยครับ
ไลน์ แอด ประจำอะครับ
คือคือสอบถามผ่านไลน์
ก็ ใช่ผ่านไลน์
อ๋อ
อ๋อไลน์
เพราะ
อะไรอะไร
อะไรครับผม
อ่าเราใช้คำว่า at sign แล้วก็สยาม Gameshop ครับ
สยามก่อนแล้วค่อย Gameshop นะฮะ at sign สยาม
ใช่ครับ
Gameshop เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับก็
ครับ ครับถ้าสนใจใช่สนใจเรื่องเกมอยากรู้ราคาอยากรู้ปัญหาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกมถามเข้ามาในนี้ครับ
add ถามพี่ได้เลย อ๋อ
อ่าบางทีสินค้าบางตัวเราอาจจะไม่มีแต่เราจะหาสินค้าให้คุณได้
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้ผมก็ใช้ ไลน์ แอดเยอะเหมือนกันก็โอเคครับมันก็ ช่วยในการสื่อสารกับลูกค้าได้โดยตรงเหมือนกันครับ
โห
อ่า
วันนี้ต้องขอบคุณพี่คิดมากๆซื้ออะไรซื้อกลิ่นใช่ไหม
เฮ้ยกลิ่น
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่คิดมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ที่วันนี้เรียกได้ว่าให้ข้อคิดดีๆ
ใช่ครับผม
ให้ความรู้ดีๆนะครับแล้วก็ให้มุมมองที่เรียกว่าเป็นมุมมองของเกมเมอร์ที่เป็นเจ้าของร้านอ่ะเออไม่ใช่เกมเมอร์แบบเราๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรดีๆให้เราได้ทราบกันเยอะเลยนะครับแล้วก็โหอุตส่าห์ออเดอร์นี่
นี่ อะไรเนี่ย
key หลักของร้านเขาให้พวกเราด้วยนะ
ครับผม ส้มตำกับไก่ย่าง
นี่คือของเด็ดเลยใช่ไหมพี่
โอ้โหดูครับถั่ว
ก็ของเด็ดครับ
ตำไทยใช่ไหมฮะ
ตำไทยไก่ทอดครับ
นี่ ถั่วปลาลักคักมากเลยอะ
ปลาร้าคักมากครับปกติร้านอื่นนี่ครับถั่วนิดเดียว
แล้ว นี่ไก่นี่ก็แบบมาเริ่มนะฮะคือจบเลยอะจบจบเดี๋ยวขอไปกินเนี่ย
พี่กิ๊กครับ เออผมไม่ขอคุยกับพี่กิ๊กเลยนะครับขอกินก่อน
ได้ครับก็ เดี๋ยวเชิญครับเชิญเชิญ
นะครับก็สุดท้ายนะครับอย่างที่บอกไปขอบคุณพี่คิดมากแล้วก็เราขอปิดรายการไปดีกว่าเพราะพวกเราอยากไปกินกันแล้วนะครับ
ครับผมครับ ใช่ครับอยากกินกันแล้วครับ
โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับคราวหน้าเราจะไปที่ไหนกันไม่รู้นะไม่รู้
นะครับ อ่าไม่รู้
ต้องรอชมนะครับ
ครับครับแล้ว
นะครับเจอกันใหม่คราวหน้า
กับรายการ
IXNITE เลยครับ IXNITE Check Point นะครับผม
นะใน Check Point
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพนักงานประจำของร้าน Gameshop สยามกันเลยนะครับ แนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีค่ะ เป็นอ่าพนักงานประจำของร้านเกสยาม Gameshop นะคะ ชื่อโอค่ะ อ่าแล้วละ
อ๋อ เรียกได้ว่าถ้ามาที่นี่เจอโอแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย มาวันพุธไม่เจอนะคะ
อ๋อ วันพุธเป็นวันหยุด
<laughs> ใช่เป็นวันหยุดประจำค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดักรอ น้องโอหรือพี่โอไว้นะครับ ก็ต้องอย่าลืมว่าต้องไม่ใช่วันพุธนะครับ ถ้ามานี่ก็คือปกติก็จะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจะประจำที่เคาน์เตอร์
มาสอบถามปัญหาเกมอะไรได้เลย
ได้ค่ะ
โอตอบได้เลยถูกไหมฮะ
ว่า ค่ะเล่นเกมเหมือนกัน
อ๋อเล่นเกมเหมือนกัน นี่ก็เป็นหนึ่งในเกมเมอร์
ส่วนใหญ่ ใช่ค่ะ
เป็นเกมเมอร์สายไหนเนี่ย
ส่วนใหญ่จะชอบเล่น shooting กับ action ค่ะ
ไอ้ยาเห็นอย่างนี้นะโมเออย่างนี้ไม่ได้ไม่อย่านะ เจอได้ Battlefield นี่เจอได้นะครับ ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะได้เออโอเค
โอเคก็เผื่อใครที่อยากจะมาสอบถามปัญหาเกมหรือมาอะไรก็มาได้เลยกับโอนะฮะ